สวัสดีค่ะ ตุ๊กแกไผ่ค่ะ มื้อนี้กะสิมาบอกลูกค้านะคะ ร้านตุ๊กแกไผ่นะคะ รับทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่นะคะ จะทำเป็นบ้านแล้วก็กระท่อมหรือว่าสินค้าทุกรูปแบบเลยนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0955967942 นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจจะมาหาที่บ้านก็จะเป็นหน้าร้านอยู่ที่บ้านโนนทองตำบลโนนทองอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ลูกค้าสามารถมาที่บ้านได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากไม่สะดวกมาที่บ้านสินค้าที่เราขายนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะสั่งทางออนไลน์แล้ว แล้วก็แต่ว่าสินค้าร้านเรานะคะ ต้องมาสินค้าร้านเรานะคะ ต้องมัดจำนะคะ ถึงจะรับออเดอร์นะคะ สาเหตุทำไมถึงต้องมัดจำนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยเวลาลูกค้าไม่มัดจำนะคะ แม่ค้าทำเช่นหลังนี้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่มัดจำแม่ค้าทำเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าคืนของคืนสินค้าแม่ค้าไม่สามารถขายให้คนอื่นได้ง่าย ๆนะคะ เพราะว่าลูกค้าแต่ละคนก็ชอบสินค้าไม่เท่ากันไม่เหมือนกันขนาดไม่เท่ากันด้วยนะคะ ก็เลยจะเป็นลูกค้าจะสั่งออเดอร์ต้องมัดจำค่ะ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะคะ สินค้าที่เราโพสต์ขายเวลาจะส่งสินค้าเราก็ต้องมัดจำก่อนส่งค่ะ เพราะเคยมีกรณีที่เวลาเราเข็นไปถึงจุดหมายปลายทางแล้วลูกค้า cancel งานนะคะ เราเข็นของกลับเราต้องเปลืองเวลาด้วยนะคะ อยากจะให้ลูกค้าเข้าใจในจุดนี้ของร้านค้าด้วยนะคะ แต่ว่าก็ยินดีบริการลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่สนใจที่สอบถามมาทุกช่องทางเลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ